อ่ะเรามาดูนะครับ ตอนนี้ ออกมากันเต็มเลย ก็มีบางฟองนะครับ มีบางฟองที่เสียหายไปก็อย่างฟองนี้ ก็อันนี้ตายนะครับ ก็จะมีอยู่สองฟองหรือไง นะครับ นี่นะ นี่แห้งตายคาไข่
นกไก่
มีอยู่สองฟอง มันก็ออกหมดละ
ไก่
ก็มีบาพีมี
ไก่
ตะเภาทอง มี อะไรขาวๆเนี่ย เล็กฮอนนะครับ เล็กฮอน ส่วนข้างบนนี้ก็รอเจาะ รอออกมาอีกนะครับ ที่ออกมาแล้วนี่ผมก็จะเอาไว้ในนี้สักสักวันสองวันก็ได้ ตัวแรกที่ออกมาออกมาหนึ่งวันแล้ว แล้วก็ที่ออกวันนี้ก็ที่ฟูๆเต็มเนี่ยครับ ก็พรุ่งนี้ดีกว่า พรุ่งนี้ค่อยเอาไปกกไฟ นะครับ ก็เนี่ยผลงานตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้ครับ ถ้าทำตามถ้าเกิดทำตามขั้นตอนยังไงมันก็ต้องได้นะครับ ก็ ผมใช้ตู้ฟักไข่รุ่นแปดสิบสี่ฟอง กับรุ่นสี่สิบสองฟอง แล้วก็เอามาเกิดในตู้เกิด เอช ดี แปดสิบ ตัวนี้ นะครับ กับตู้เกิด ที หนึ่ง เนี่ย ที หนึ่ง นะข้างบนเป็น ที หนึ่ง อันนี้ก็รอออกนะครับ ก็มีบางส่วนเริ่มเจาะแล้ว เริ่มเจาะมาแล้วนะครับ ก็รอออก ส่วนข้างล่างนี่คือออกมากันหมดละ ก็มีที่ไม่ออกอยู่สองฟอง เนี่ยครับ คือเป็นไข่ที่เราไม่ได้ไม่ได้คัดแยกนะครับ ปกติการนำไข่เข้าตู้เนี่ย ก็คือเราจะแยก ถ้าเป็นไข่ที่มันไม่ ไม่สวย รูปร่างผิดปกติ เล็กไปใหญ่ไปแล้วก็ไม่เอา นะครับ มีรูปร่างบิดเบี้ยวแล้วก็ไม่เอา แต่อันนี้เราไม่ได้แยกเราเอาใส่หมดเลย เสียดายครับ เสียดายไข่ก็เลยเอาใส่หมดเลยนะครับ ก็ ก็มีเสียหายไปบ้าง เล็กน้อย แต่ถ้าเกิดฟักไข่ตามหลัก เขาจะ แยกไข่ฟองที่ไม่สมบูรณ์ออกไปนะครับ อันนี้ก็คือ อันนี้คือเสี่ยงตายละ แต่สองใน ยี่สิบนี่ก็ไม่เป็นไรครับ นิดหน่อย เราก็ดูแลกันเป็นอย่างดีที่สุดแล้วนะครับ นี่นะครับ นี่คือลูกไก่ตะเภาทองแล้วก็ บาพี ขาวๆเนี่ยผมเข้าใจว่าเล็กฮอนนะครับ เนี่ย ขาวๆเนี่ยนะครับ เข้าใจว่าเป็นเล็กฮอน ก็ขนฟูน่ารักดีครับ ก็สมบูรณ์ดีครับ ไม่มีปัญหาอะไร นะฮะ ตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดอยู่แล้ว เนี่ยครับ ให้ผลผลิตที่ดีออกมา เห็นไหมเต็มตู้เลย ก็จะเอาออกไปไว้ที่กกไฟเลยก็ได้นะครับ แต่ผมยังไม่เอาไป ผมจะปล่อยไว้นี่ก่อน เพราะว่าลูกไก่เนี่ยพอออกจากไข่มาแล้วเนี่ย เขาก็จะอยู่ได้อย่างเงี้ย โดยที่ไม่ต้องไปให้อาหารประมาณสองวันถึงสามวันนะครับ อยู่ให้อุ่นไปก่อน เพราะพวกนี้ไม่ไม่มีแม่ นะ แล้วก็ให้กกกกไฟไปก่อน นะ พวกนี้ก็จะเป็นตะเภาทองครับเนี่ย ตะเภาทอง ขาวๆผมก็จะเป็นเล็กฮอน ส่วนดำๆนั้นชัวร์ๆครับบาพี นะฮะ เนี่ยเป็นวันที่ยี่สิบของการฟัก เมื่อวานสิบเก้าย้ายไข่มาวันนี้ยี่สิบนะครับ น่ารักนะครับ ตัวนุ่มๆนะครับ อุ่นๆ ก็ไม่ยากครับ การใช้ตู้ฟักไข่นะครับ ผมก็ให้คำปรึกษาลูกค้าตลอดอยู่แล้วนะครับ ก็ดูแลกันไป แนะนำกันไปนะครับ มีข้อควรระวังตรงไหนก็จะบอกไป สงสัยตรงไหนก็ติดต่อเข้ามาถามผมได้ ต้องขออนุญาตเป็นเฉพาะลูกค้าตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าอื่นก็ขออนุญาตที่จะไม่ออกความเห็นนะครับ เนี่ยครับฟักไข่ทั้งปีครับผมก็ฟักมาเรื่อยๆอย่างตัวนี้เพิ่งออกดูรู้เลยเนี่ยเพิ่งออกกำลังนอนสมนอนเหมือนเด็กอ่อนนะครับ เพิ่งเกิดมาก็ยังหลับอย่างเดียวนะก็จะหลับกันอย่างเดียว โอเค เดี๋ยวยังไงฝากไว้ด้วยนะครับ ถ้ากำลังคิดจะขยายพันธุ์ไก่สัตว์ปีกนะครับ จะเป็นไก่เป็นเป็ดผมทำให้ดูเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับฟักไข่ไก่ฟักไข่เป็ดทำมาให้ดูตลอดนะครับ มีอะไรยังไงก็ให้คำปรึกษาลูกค้าไปตลอด ยังไงก็เรียนเชิญครับมาเป็นสมาชิกกันนะครับ ตู้ฟักไข่ตาไก่แจ้ ตู้ฟักไข่ที่ดีที่สุดครับ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ สาม สาม เก้า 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 ห้า นี่นะครับ อยากได้เยอะอย่างเงี้ยนะครับ มันไม่ได้ยากเลยครับ ถ้ามีที่ปรึกษาที่ดี มีของที่ดีใช้และใช้ให้ถูกขั้นตอนนะครับ โอเคครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ